สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรง วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจจาก FM 105 Smile Thailand มาฝากกันเช่นเคย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ ที่ท่าเรือน้ำลึกจังหวัดภูเก็ต กองทัพเรือนะครับได้จัดการฝึกกองทัพประจำปี 2566 เรื่องการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และบรรเทาภัยพิบัติขึ้น ในวันที่ 4-6 เพื่อเป็นการทดสอบและซักซ้อมความเข้าใจในการช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามันของกองทัพเรือ และหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกัน และทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการ มากันที่ข่าวรองโจ๊กนะครับพลเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร. บินด่วนอีกครั้งนำทีมเข้าจับกุมปลัดอำเภอและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ผู้สมรู้ร่วมคิด จ้างวานเผาเสาไฟฟ้าของผู้รับเหมาจนเสียหาย ลงควบคุมดูแล สั่งการ และสืบสวนสอบสวนอย่างใกล้ชิด เนื่องจากมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้ง คาดว่านะครับอาจมีสาเหตุมาจากความขัดแย้งทางธุรกิจ เกี่ยวข้องกับการประมูลงานในระดับท้องถิ่น และอาจมีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่มีส่วนรู้เห็นกับการกระทำผิด พรรครวมไทยสร้างชาติกำหนดเปิดตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างยิ่งใหญ่ ในวันที่ 9 มกราคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์การเปิดตัวดังกล่าวนะครับ ก็จะมีสสที่ย้ายเข้าพรรคมาร่วมกับรวมไทยสร้างชาติ ขอเปิดตัวพร้อมกันด้วย โดยเฉพาะก๊วนของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายไตรยฤทธิ์ เตมหิวงศ์อธิบดี DSI ออกหมายเรียกน็อตกองสลากพลัสให้มาชี้แจง หลังมีข้อมูลว่ากองสลากพลัสมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มขบวนการฟอกเงิน ทั้งนี้นะครับนายน็อตก็ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ว่า พร้อมเข้าชี้แจงและขอปฏิเสธว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับขบวนการการฟอกเงิน แต่ขบวนการนี้อาจจะเอาเงินมาซื้อสลากกับเราเท่านั้น เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร ก็คงต้องคอยติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ มากันที่ข่าวต่างประเทศนะครับ เกาหลีใต้เร่งตามล่าตัวชาวจีนที่ติดโควิด หลังหลบหนีออกจากสถานกักตัว ในรายงานนะครับระบุว่าหลังถึงสนามบินอินชอน และถูกนำตัวไปยังโรงแรม เพื่อรอส่งตัวไปยังสถานกักตัว แต่ก็หายตัวไป ทำให้ขณะนี้นะครับรัฐบาลเกาหลีใต้หมายหัวชาวจีนคนนี้ซึ่งอาจถูกจำคุกได้สูงสุดถึง1ปีหรือปรับ10ล้านวอนหากถูกตัดสินว่าละเมิดกฎหมายการควบคุมและป้องกันโรคติดต่ออาจจะถูกเนรเทศและห้ามเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง มากันที่ข่าวเกาหลีใต้อีกหนึ่งข่าวนะครับฮุนไดออยล์แบงก์โรงกลั่นชั้นนำของประเทศเกาหลีใต้จ่ายโบนัสแก่พนักงาน 1,000% ของเงินเดือน หรือเทียบเท่ากับโบนัส120 เดือน หลังบริษัทนะครับมีกำไรพุ่งขึ้นมหาศาลท่ามกลางวิกฤตพลังงานที่เป็นผลกระทบมาจากสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับเสนอเงิน 1-3 ล้านเยนให้ครอบครัวชาวญี่ปุ่นในกรุงโตเกียวย้ายไปอาศัยในพื้นที่ห่างไกล เพื่อหวังแก้ปัญหาคนล้นเมืองและฟื้นฟูพื้นที่ในชนบท ซึ่งมีประชากรอาศัยน้อยและมีผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่เพื่อให้เมืองที่ห่างไกลนะครับกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ภายใต้เงื่อนไขต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ใหม่ไม่ต่ำกว่า5ปีและคนในครอบครัวอย่างน้อย1คนต้องทำงานภายในเมืองที่อาศัยอยู่อีกด้วย ไต้หวันมีเฮนายซูเจิงชางนายกรัฐมนตรีไต้หวันประกาศจะแจกเงินจำนวน 6,000 ดอลลาร์ไต้หวันเพื่อเป็นของขวัญสำหรับเทศกาลตรุษจีนในปีนี้ โดยจะแจกให้แก่ประชาชนทุกคน และมียอดเงินสูงสุดถึง 140,000 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน อย่างไรก็ตามนะครับนายซูยังไม่ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าจะมอบเงินจำนวนดังกล่าวให้แก่ประชาชนเป็นรายบุคคลได้อย่างไร ที่รัฐควีนแลนด์นะครับประเทศออสเตรเลียเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นั่นก็คือมีเจ้าจิงโจ้เดินอยู่บนหลังคาบ้าน แน่แหละว่าจิงโจ้คงไม่ใช่พวกชอบปีนอะไรสักเท่าไหร่ แต่เมื่อพวกเขาไปตรวจสอบ มันก็ดันมีจิงโจ้อยู่บนหลังคาจริงๆครับทางเจ้าหน้าที่นะครับจึงรีบเริ่มภารกิจช่วยเหลือในทันที โดยการต้อนมันนะครับไปในทางด้านที่ไม่สูงมากนักก่อนที่เจ้าจิงโจ้นะครับจะกระโดดลงจากหลังคาได้เอง แล้วมันก็กระโดดหายแวบเข้าไปทางเดินเขาด้านหลังช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์ข่าวในรอบวันกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand